ครับเจริญธรรมครับ ชื่อรวมเกตกลมครับชื่อเล่นชื่อดีทุกแดน ชีวิตที่เปลี่ยนไปที่มาเจอธรรมะก็คือที่ชัดๆก็คือการเลิกเนื้อสัตว์ นะครับ การเลิกเนื้อสัตว์เนี่ยพอมาเจอธรรมะปั๊บเนี่ยเราก็ เลิกเนื้อสัตว์เลยนะการเลิกเนื้อสัตว์ของเราเนี่ย เมื่อเรามอบชีวิตให้กับ การปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยเราก็ คิดว่าเราจะเลิกเนื้อสัตว์เนี่ยด้วยเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะ ชีวิตของเราเนี่ย แลกกับการที่ไม่กินเนื้อสัตว์เลย นะตั้งแต่ เริ่มต้นที่ไม่กินเนื้อสัตว์จนถึงปัจจุบันเราก็ยังไม่กินเนื้อสัตว์อยู่ นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ที่เราให้ความสำคัญกับการไม่กินเนื้อสัตว์นี้มากมันหมายถึงว่าคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ในหนึ่งสุขภาพก็จะดีสองก็คือจิตวิญญาณก็จะเจอคำว่า พรหมวิหารสี่หรือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะครับดังนั้น การที่เราไม่กินเนื้อสัตว์นี่แหละก็คือเป็นตัวเด่นชัดที่ผมต้องยึดไว้นะ เอาชีวิตเข้าแลกนะกับการที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นี่แหละเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการที่หยุดนะการจองเวรจองกรรม นะครับถ้าเราหยุดไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ได้เนี่ยมันหมายถึงหยุดวิบาก ตัวหลักตัวร้ายนะตัวเป็นซึ่งเป็นศีลข้อแรกเนี่ย มันก็จะทำให้เราหยุดวิบากตัวนี้ได้นะครับ นะดังนั้นก็ เป็นกำลังใจนะสำหรับพี่น้องที่ยังลังเลสงสัยอยู่นะ ชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยเราก็เคยเป็นมาอย่างนั้นแหละแต่ชาตินี้เนี่ยลุยเต็มที่ไปเลยนะครับกับการที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นี่แหละนะแล้วเอาตายเป็นตายอ่ะนะตายเป็นตายตายกับความดีให้มันตายไปเลย นะอย่างน้อยตายกับความดีอย่างน้อยมันก็ต้องไปเจอพระโพธิสัตว์จนได้นั่นแหละแต่ถ้าเราตายกับความไม่ดีเนี่ยไม่รู้เราจะไปอยู่ตรงไหนล่ะไม่มีโอกาสที่จะเจอหมู่กลุ่มหรือเจอพระโพธิสัตว์อีกแล้ว นะครับนะก็ขอให้กำลังใจนะครับพี่น้องที่จะทำนะครับพี่น้องที่ทำแล้วก็ขอให้เจริญเจริญนะครับก็ขอเจริญธรรมพี่น้อง
โอเคครับ